อืมแล้วแต่คนมักเนาะ สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเฮ้เฮ้พี่น้องค่ะ วันนี้มาประชันกันนะคะ ระหว่างหน้าเก่ากับหน้าใหม่
มาค่ะพี่น้องคะมากินข้าวค่ะ มื้อนี้เน้นผักเด้อค่ะพี่น้อง
แล้วจ้าพี่น้องจ๋าโอ้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มวสันน้ำพริกกะปิปลาทูทอดนะคะ
เออ
ราดเลยค่ะ
น้ำ
ผักแก้มหลายอย่างนะครับพี่น้องค่ะ อือหือพี่น้อง ปลาทูค่ะ โอ้โห
แซ่บๆนำกันเลยจ้าพี่น้อง
มันอยากกินผักกินน้ำพริกค่ะพี่น้องค่ะ อืม เลิศค่ะ
อันนี้ผัก อันนี้ใบชูรสจ้ะ อืมใบชูรส
นี่จะเป็นขนงนะคะ ขนงลวกพี่น้อง อืม สดพี่น้องฮะ อืมเป็นนิดหน่อยค่ะ เพิ่นว่าคือยอดขนาดขนงนี่ค่ะแม่นบ่พี่น้องฮะ
เอา
ขนงคือยอดขนาดมันว่าอ่อน
ทำยังก็เยอะขนาดตัวเนาะ
ๆมันก็ฉันบ่ฮู้เนาะ อืม แซ่บเวอร์ น้องขา อืม
อืม
อืม ประกาศกวางตุ้งอีสาน ไม่ฮะ ขนงกัน อืม ดอกสีเหลืองค่ะ
อันนี้ใบยังเนี่ย
กวางตุ้ง
อ๋อ มันไม่ดอกเนาะ
แม่น
แต่จริงๆถ้ากินสดก็กรอบด้วยจ้ะพี่น้อง กินสดก็แซ่บคือกัน
ลวกจะหวาน
อืมแล้วแต่คนมักเนาะ
อืม มันกะปิเหรอผักหลายๆลืมกินเขาเลยแซ่บค่ะ
มาจ้ะ
เขาในกินผักหลายๆค่ะ อืม หอมมังเน่า มะเขือม่วง ค่ะ
บักเกลือจุบไข่จ้ะพี่น้อง
อืม
อืม
ถามมันว่าคือกันนะบุคคลยาวไอ้ สีเขียวว่ามันว่าเหมือนกัน แต่คนละพันธุ์คนละสี
ไข่ชะอมค่ะ
อืมครับ พริกกะปิเนี่ย ใส่มะนาวบีบมะนาวหอมๆหน่อย อืม แบบ
มาจ้ะ
วันนี้บ่ขอขายตลกด้วยค่ะ หิว
อืม
ขอกินแซ่บ เลิศ ง่ายๆเนาะ
แซ่บแห้งจ้ะพี่น้อง
มาด้วยกันทั้งไก่ทั้งไก่ค่ะ อืม
ไข่ชะอม ราด น้ำพริกกะปิจ้ะพี่น้อง ปาดมาเด้อจ้ะกินข้าวนำกัน อืม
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 ดึงหน่อย
จะเอ๋บ่ครับ อืม แซ่บแห้ง ถ้าสมมุติว่าบ่ลวกนี่ข้อยว่าสิแซ่บกว่าเด้อ หญิง
อืมลวกหวาน เพิ่มเนี่ย
ฮะ
ลวกหวาน ประกอบมันก็จะเป็นแบบ แล้วแต่คนชอบเนาะ
อืม อืม
เพลงเขาจะเป็นผักลวกหลายๆเพื่อสอนเขาเจ้า
ไข่จ้ะ โปะลงไป
แผ่นใหญ่ๆค่ะ
ราดน้ำจิ้มบัดนี้
อืม คือปีเพชรจันจัน
มาเลยจ้ะ แซ่บๆ
ต้องใส่บักแข่งหรือบักเขือพ่วงค่ะ เสน่ห์ของเขา พันค่ะ ยาว
อืมอืมอืม ตก
ครับ ส่วนหมาก
เผ็ด
ปลาทูนี่บ่ต้องอะไรค่ะ ผักนี่แซ่บค่ะ
เออ
อืม โอ้ย ตายละ ก็สิมา
ค่ะ
เริ่มด้วยกันพัดลมไอ้ลมจนพัดพึ่ง ตายละ มันเสียมันแสบ
เธอฉันขอโทษ
ฮ่าหลุด
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
วัน เรื่องปิดบ้านเบิดๆอยู่
โอ้เขาเผ็ดแท้หญิง
ลมไม่ได้ใส่อยู่นะ
เผ็ดแห้ง เผ็ดแห้งเด้อ
ต้นชูรสเนี่ย ก็อร่อย ผักลวกมากเมื่อไหร่นะครับพี่น้องครับ มันเป็นสวน สองสามสวนมันละ อืม ครับ กินจะได้กับอ้วน กินจะได้กับอ้วนเมเมเมนูเนี่ย
อืม เผ็ด
เพื่อสุขภาพค่ะ
โอ้ เผ็ด เผ็ดโพด
อืม อืม
อืมอืมอืม
คืออ่อนคะแนนอ่อน ครับ
ชะอม ปาดที่ไงแถบอะ ลาด ลาดหลายมันสิเผ็ด <laughs> มาจ้ะอุ้ยพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยจ้า
อื ม
มาเด้อค่ะ อืม
จับแห้งอ่ะ
ฟิน
โอ้ย อืม เออแซ่บ
โอ้เผ็ด
อืม
ปลาทูแซ่บแซ่บพี่น้อง ปลาทูมันๆ
เบิกมือเหมือนกันนะ กินเริ่มกัน อืม ครับ อืม
ฮะ
กินช้อนกับกินมืออีกรสชาติหนึ่ง
ไปยัง
คนละรสชาติเลย
น่าขึ้นบ่
ไม่ใช่มือสินวดขึ้น
อืม พี่น้อง ราดลงไปน้ำพริกกะปิ มาจ้ะ มาจ้ะแซ่บๆนำกัน
เอาเขาอีกบ่เธอ
บ่
กินผักเนี่ย เพื่อยิงเบียร์ ลดหุ่นพี่น้องค่ะ
บ่ทันแล้วล่ะ <laughs> บ่ทันหรอกค่ะ
ขอจานนี้หน่อยนึง อืม ก้นมือแซ่บ ผักกาดกวางตุ้ง
อืม ไม่ได้ทำน้อยนะคะ ปลาทู ปลาทูห้าแพ็ค ทอด ทอดปลาทูห้าแพ็คเพราะว่า กินหลายคนจ้ะ กินขั้วใหญ่สองขั้ว <laughs> กินสองขั้วใหญ่ๆก็เลยต้องเฮ็ดหลาย น้ำพริกกะปิก็ไปเฮ็ดถ้วยทอดนี่เด้ กระปุกใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง <laughs> ปั่นใส่ตู้เย็นไว้ยาม กินอันที่กินก็เอาออกมา
อืมครับ
ทยอยออกมากิน อืม แซ่บมาก หวานเจือๆ
อืมแซ่บเนาะ อืมยังไม่อยู่ นิ่งหน่อย อ่าเผ็ดค่ะ แต่แซ่บ
โอ้บ่ไหวละเผ็ด
อืม
เผ็ดแห้ง ไปแล้วนะ เผ็ดมาก
อืม อืม เดือดครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวพี่น้องนั่งถ่า
ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะคะเอาความแซ่บมาฝากพี่ฝากน้อง มากินข้าวกันค่ะมื้อนี้มากินผักเลยเนาะกินผักกินหญ้า <laughs>
เว้ย เชื่อ
เอาละค่ะพี่น้องคะ ไผมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดี
สวัสดีครับพี่น้องขาเฮ้